โอ้ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมไอบอลฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
ตอนนี้กูเหลือ 30แล้วนะ
Roblox ที่มีชื่อว่า Paranormica นะครับ วันนี้เราก็
แบบไหน
จะมารีวิว map
นี่ใหม่ๆ
ใหม่นะฮะซึ่งเป็น map ที่เขาเพิ่งอัปเดตมานะฮะ
เป็นแม่โรงพยาบาลใต้ดินนะครับ
คือบอกน้องก่อนนะฮะคือเดินลงมาใช่ไหมมันจะเหมือนมันจะเป็นทางใต้ดินนะครับผม
ใช่ฮะเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วแต่โปรแกรมแม่งกวนตีนฮะ
โปรแกรมผิดพลาดฮะโปรแกรมผิดพลาดนะ
ให้คุณดูเองนะครับ
ใช่
ครับผมขึ้นมา
มันไม่อัดให้
ดีมาก
<laughs> ก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคไม่เป็นไร
คุณโค้ชครับ
ตอนนี้นะครับผม เราเจออุณหภูมิ-30 องศาแล้วงั้นเราไปแค่นี้กันก่อนนะ
สองนะครับ
ไป
คุณจิรวัตรเรามาด้วยกูยังอยู่ตรงทางเข้ากำลังเดินไปหาพวกมึงเนี่ย
<laughs> พวกเร็วๆวันนี้อันยองไม่มานะฮะอันยอง
เฮ้ สำเร็จแล้ว
ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มไม่มานะฮะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นมันอะไรนะมัน
เป็น
พฤหัสใช่ฮะเขาอยู่โรงเรียนฮะเฮ้ยติดเอ้ยค่อยๆเข้า แอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวกูตาย
ไอ้เย้ย
กูไป
ตายไอ้
<laughs> ไอ้ตกใจ
ฮุกเฮ้ย
คือมีกู
อ๋อคือติด
เห็นทีมกูด้วย
เย้ย
นะ
ใครเปิดตู้ไม่สนแล้วไม่อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
จินนี้
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยโอ้โหไม่กล้าไปแล้ว
ผีจี๊ดผีจี๊ด
เอ้ยไปดิ
เฮ้ย
เอาไป
ทำไมผีเป็นผู้ชายเปลี่ยนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออทำไมไม่กินเป็นผู้หญิงเลยวะ เฮ้ย
ผีตุ๊ด
เก้าอี้แม่ง
กูหลอก กอง
เฮ้ยเก้าอี้มันเกะกะจังวะ
แต่ ไม่เป็นไรถึงกูจะหมดตูดแต่กูก็ปั๊ม
เออก็เกะกะ
ออกไปเลย ออกไปต่อผีเลย
ตอบอะไร
เฮ้ย
เว้ยพวกมึงอยู่นะ
โอ้
ไม่ช่วยคุย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อย่า
ไอ้
อะไร
แล้ว
เฮ้ยมันต้อง
ไอ้ก็ปิดดิเออเดี๋ยว ไปเลย
เฮ้ยใครเปิดประตูอ่ะ
มันจะเปิดหาพี่เองเหรอ
ไม่ได้เปิดสัญญาณถึง
ผี แน่เลย
กูก็เปิดอีกแล้ว พี่ผีล่ะ ไอ้ที่นี่แม่งกูนึกว่าผีล่าไอ้สัสเลย
เป็นไรผีล่าไม่เหรอ
เออ
กูตาย
<laughs> ตกใจเสียงผีอ่ะ
เสียงแม่งเมื่อกี้โคตรเอาจริง
โอ้ย
มันเชี่ย ยั่วไงว่าผีแม่งมาตกฆ่าในที่มืด เกตเอาวะ
ไม่แน่ใจ อาจจะ
คือ เราเพิ่งหาได้แค่
เฮ้ย เฮ้ยผีล่า
ไอ้ประตูไอ้
ผีล่าผีล่าพวกระวังตัวด้วย
ไม่ได้ประตูไอ้
เฮ้ยปิดกูก็ไม่ได้เล่นจากประตูปิดเอง
เปิดไฟที่รอแล้ว
ผีเราเจอแค่อุณหภูมิต่ำใช่ไหม
ใช่ละ
ใช่มันจะมีแค่ อะไรวะ เฉดไม่ใช่ชิปเพอร์
ชี้
เออ Banshee เออ
ชิปเปอร์
Demon
เฮ้ยเราว่าเฉดว่ะ
Banshee
เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้วเนี่ย
Poltergeist
พูดกูได้ยินเสียงผีอะไรมึงชอบใช้เสียงวะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ผีเห่ามั้ง
มันมีทุกตัว
เออ shader ป่ะวะ ไม่มีนี่หว่า ไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันมี
สปิริตว่ะ สปิริตไม่มีจุดแข็ง
ตัวสปิริต
เอออาจจะเป็นสปิริตก็ได้
มอนเปล่าวะ demon แม่งตีดูมา
เฮ้ยไอ ค่าสเต็งเหลือเท่าไหร่
57
57เหรอ
เออ
แล้วผีได้ล่ามึง
บัญชีเหรอ ไม่บัญชีเนี่ยมันจะฆ่าทีละคนอะไร ฆ่าเจาะจงคนใดคนหนึ่งให้ตายไปเลย
ฮะ
ไอ
ว่า
stop ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ตายละ
เออจับเวลา
มึงว่าจะเป็นอะไรวะ
เริ่ม ฮะ
มึงว่าจะเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะว่า Poltergeist ไหม
กูว่าสปิริตวะ
ถ้ามันมี EMF นี่เรา
ไม่ไม่ไอไม่เราอย่าเพิ่งหานั่นเลย
เฮ้ยเนี่ยจะกี้ถามพ่อ
ไอเราหา
เนี่ยมัน
กูว่าอะไร
ไอ
ไอ้ว่า กูว่าสปิริตว่ะ
วัวตาย
เฮ้ยตอนนี้อยากเห็นตัวเองบ้างเลยแต่กล้อง
เอ๊ะ
ไอ้ตาเหลือมึงคนเดียวแล้ว ความหวังของพวกกู
ไปเลยไหมล่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ่อะ
เฮ้ยมันบอกว่าให้เปล่า
มันบอกว่าเฮ่
มันคุย
ไม่บอกคุณแล้ว
เฮ้ย
ไอ้แก่
เอ้ย
ไอ้ spirit box มันคุย
เออ
รีบบอกได้ไหม
มันบอกเฮ่อะ
เออมันเหลืออะไรบ้างอะ
ลูกไก่ว่ะพวก
เหลือโปรไกด์
Poltergeist มันคือ Poltergeist
ไปดิไปดิเอาไปเลยขึ้นรถเลย
ออกยังไงผีล่าผีล่า
สัตว์เลย
ล่า
เฮ้ยเมื่อกี้ผีมันเฮ้ยอ่ะให้ประมาณนี้เฮ้ย
เฮ้ยผี เฮ่ต่อยกูไหม
หาผีอยู่นะตอนนี้
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยไปแล้ว
แต่โอ้ยมาเตอร์ดิกเกอร์ว่ะ
นะ
ไปไหมล่ะมึงไปไหมล่ะ
มึงก็ไปดิ
มึงก็
กูไม่เอา
ไปหา
เฮ้ย เฮ้ย
เตอร์ฟักเกอร์แล้วนะครับ
ไปดิ เฮ้ยแค่ออกไปแล้วก็ขึ้นรถเนี่ยเออ
เฮ้ย
แล้วก็จบคลิปเลย
ไอ้ ไอ้
ฮะ
ฟุกวิ่งเข้ามาใช่ไหมแล้วฟุกตายแล้วทีเนี้ย คือกูตายมา4 เกมติดแล้วกูไม่ยอมตาย
เอ้ยไปเลยผีออกหายแล้วหายแล้วไปเลยพุทธ เอ้ยมันจะปิดประตูทำไมล่ะ
ไปดูสิมึงไอ้
แกเล่ามาแล้วมาแล้ว ไอ้บอสเร็วเร็ว
โบ๊ทเร็วเร็ว
ไอ้ ไอ้เราด้วย
เร็ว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 กูมาแล้วกูมาแล้วเอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย เอ้ยกูอยู่ด้านบนกูอยู่ด้านบน รอดแล้ว เอ้ยกูกดสตาร์ทรถพุกตอบอย่าพุก
ตอบไปแล้ว
ผีมันลาก เฮ้ยผีมันไม่ขึ้นมามึงขี่มันขึ้นนานถึงนี่มั้ง
เออ
ไอ้พึ่งไอ้ยังไม่ตอบไอ้
เร็วๆนี่กูกดรถแล้วกูไม่รอแล้ว
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
เร็ว
อุ้ยเห็นไหมเอ้ยเมื่อกี้ เห็นเต็มตาเลยอ่ะผี
เออ
ไงมันไล่ล่าพอดีอ่ะ
เฮ้ย
นี่เหรอ
กลัวแล้วเนี่ย
ไอ้ปัญหารู้ป่ะไอ้รู้ป่ะคืออะไรปัญหา
คืออะไร
ไม้กางเขนกูหาย
เฮ้ยถูกว่ะโมเตอร์ไกด์
ถูก ได้10 บาทครับผมโอ้โห
โอ้ยกูตายโคตรอุบากเลยได้0 ดอล
อ้าว
ไอ้ได้เลเวล10นะครับผมพุกเลเวล1
ใช่ วันนี้ก็ขอจบ
เราโสเลยพวก
คลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด Subscribe กด
แชร์กด subscribe
Subscribe
กระดิ่งก
และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ดทุกอย่างให้หมดนะครับ
เวลามีคลิปใหม่จะได้ลงและได้เห็นคนแรกเลยนะ
ก็ ใช่ฮะ
บ๊ายบาย
ก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์ได้นะ
บาย
โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ